กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง วี อาร์ Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะพามาทัวร์ดันนะครับก็คือนี่เลยนะครับสำหรับดันงูอเวกทั้งหมด เก้าสิบ รอบเพราะมันรีได้มันสามรอบต่อวันนะครับเก้าสิบ รอบเนี่ยมันได้เซตละสามสิบ สามเซตก็ประมาณเก้าสิบรอบนะครับแล้ววันนี้เราจะไม่ลงธรรมดาเราจะลงแบบ boost ห้าด้วยนั่นเองเหตุผลง่ายๆเพราะว่าคือการ boost เนี่ยมันเป็นการเพิ่มจำนวนของที่ drop นะครับผมในกล่องนะครับซึ่งถ้าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยการ boost ห้าเนี่ยคือการที่เราได้แทบจะสองชิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะในกล่องเนี่ยตกสองชิ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า boost ห้าเนี่ยเราจะได้สร้อยทั้งหมดกี่เส้นและเป็นชนิดไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะอาจคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะมีการลงแบบ boost สามด้วยแล้วก็ไม่ boost ด้วยนะครับมาเป็นวิธีการว่าเฮ้ยเราจะลงแบบไหนดีกว่ากันซึ่งเอาอันนี้บอกตรงๆเลยผมเองอยากรู้ด้วยตัวเองนั่นเองครับคือดันเนี่ยแพงมากนะครับดันมันรอบหนึ่งอยู่ๆมัน ห้า เอ็ม ได้นะครับแต่เราจะได้ Cabal Bat คืนมาประมาณ สี่อันก็คือตกประมาณล้านหกแถมเราเสียค่า boost อีกสองล้านห้าตกรอบหนึ่งเนี่ยต้นทุนโคตรแพงเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตอนจบเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ตามความผิดพลาดที่ผมคิดนะเราจะมีสามไตรภาคนะครับก็คือจะเป็นภาคแรกคือ boost ห้าภาคที่สองคือ boost สองไม่ก็ boost สามนะครับแล้วก็ภาคสุดท้ายจะเป็นไม่ boost เลยแล้วดูว่าจำนวนสร้อยเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะขนาดไหนแล้วลงแบบไหนเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่าเดี๋ยวเราพาไปดูกันนั่นเองครับผมแต่สำหรับวันนี้เราจะเป็นการ boost ห้านะครับทั้งหมดเก้าสิบรอบนั่นเองครับผมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูนะว่าการ boost ห้าเนี่ยมันจะการันตีของตกสองชิ้นหรือเปล่าตั้ม เห็นไหม นี่นะครับสองชิ้นตับนะครับเห็นไหมสองชิ้นนะครับเดี๋ยวดูกล่องที่สองครับ ปั๊บ เนี่ย สามชิ้นเลยนะครับผม แล้วก็กล่องสุดท้ายครับ เด้งมาปั๊บสามชิ้นเห็นไหม ก็คือพูดง่ายๆว่ามันการันตีว่าของตก สองสาม ชิ้นแน่ๆนะครับสองชิ้นเนี่ยการันตีแน่นอนนะครับตกทุกกล่องแน่นอนมีสองชิ้นนั่นเองแต่เดี๋ยวเราต้องดูอีกทีนะครับว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านั่นเองลุยกันเลยครับ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ แล้วเราก็ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงูอเวกบูทห้าทั้งหมด เก้าสิบ รอบในวันนี้นั่นเองตัวมือ บอกได้คำเดียวว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสร้อยเราเนี่ยได้มาประมาณไหนนะครับที่เราได้อ๋อ เยอะนะนะครับเดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้สร้อยอะไรกันบ้างนะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูนะครับว่าเราได้สร้อยสีอะไรกันมาบ้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับบูธห้านะครับผมแต่จะได้ทองสักเส้นไหมนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยดีครับว่าเราได้สร้อยทองทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็หินทั้งหมดเท่าไหร่ได้คืนเมื่อไหร่นี่นะครับผมได้อย่างละสามร้อยกว่าเซตนะ นะครับผมสามร้อยกว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันตอนสุดท้ายครับผมว่าเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับผมสำหรับสร้อยนั่นเองนะครับแต่ถามเรื่องกำไรเนี่ยผมว่าจะขาดทุนอยู่แล้วนะครับเพราะดันนี้บอกตัวว่ามาหาสร้อยยัดสมุดอย่างเดียวคือเอาเติบโตเลยนั่นเองนะครับผมไปไปดูกันเลย แล้วเราก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดันงูอเวกนี่เลยขึ้นมา นี่เลยนะครับผมหินที่เราได้ในหินขาวเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบสองเม็ดนะครับผมราคาประมาณสิบสี่นะครับหินแดงเนี่ยประมาณสามร้อยหกสิบห้าเม็ดนั่นเองครับผมราคาประมาณเก้านะครับรวมหักผสมภาษีแล้วเราจะได้ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง Forge Gem นั่นเองครับสำหรับค่าดันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแพงนะเฉพาะค่าดันที่เราไม่ได้ boost นะครับจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับรวมค่า boost อีกนะครับผมจะอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า เอ็ม ก็คือรอบละสองล้านห้านะทั้งหมด เก้าสิบ รอบจะอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า เอ็ม นะครับรวมมาแล้วเนี่ยหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านต่อวันเลยนะรวมๆแล้วนะครับผมตีเป็น Forge Gem มันจะอยู่ประมาณ สามห หมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง Forge Gem นั่นเองนะครับผมสำหรับ Forge Gem ที่เราจะเสียไปกับค่าดันนะครับได้เงินมาทั้งหมดเนี่ยอยู่มาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสน Forge Gem พูดง่ายว่าเราเอาคาร์บายเป็นแลกด้วยนั่นเองนะครับผมบวกกับเงินที่เราได้ด้วยนะครับจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนนั่นเองถ้าตีเป็น Forge Gem เนี่ยจะอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด Forge Gem ครับผมสรุปแล้วนะครับผมเราขาดทุนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นั่นเองสำหรับต่อวันนะอันนี้คือต่อวันแต่เรา boost ห้านั่นเองเลยครับแต่สิ่งสำคัญในการลงดันงูอเวก boost ห้าเนี่ยมันมันความสำคัญของมันคือเราได้สร้อยนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสร้อยเนี่ยเราได้สีอะไรกันบ้างและได้กี่เส้นบ้างนั่นเองครับผมขึ้นมาเลยปัง นี่เลยนะครับผมสำหรับดันนะครับผม boost ห้า เก้า สิบ รอบสร้อยทองเราได้มาหนึ่งเส้นนะครับสร้อยม่วงยี่สิบแปดเส้นและสร้อยเขียวทั้งหมดห้าสิบสามเส้นนั่นเองครับเฉลี่ยรวมเนี่ยก็ตกประมาณแปดสิบเส้นได้เลยนะเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือรอบละเส้น นะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อนะครับผมระหว่างไม่ boost วี เอส boost สองหรือ boost สามเนี่ยเออเดี๋ยวผมขอถามหน่อยขออนุญาตถามแล้วกันนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะอยากเห็นผม boost สองหรือ boost สามสามารถพิมพ์มาบอกได้คือผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมแม่งจะลงเป็น boost สองหรือ boost สามเพราะว่ามันใกล้เคียงกันสำหรับเพื่อนๆใครที่อยากดูว่าอยากเห็นผม boost สองหรือ boost สามเนี่ยพิมพ์มาบอกได้นะครับเพราะว่าผมยังลังเลอยู่นะครับผมแล้วก็จะมีไม่ boost ด้วยนะครับผมสำหรับดันงูอเวกทั้งหมดเก้าสิบรอบนั่นเองครับผมอย่างที่บอกนะครับผมเราขาดทุนประมาณนี้แต่เราได้ของมายัดสมุดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมลงสิบรอบก็ขาดทุนประมาณแสนเจ็ดแต่เราจะได้สร้อยเขียวมาห้าร้อยกว่าเส้นนะครับผมสร้อยม่วงประมาณสองร้อยกว่าเส้นแต่สร้อยทองเนี่ยผมว่าผมว่า มันมันยากกว่าสิบวันได้สิบเส้นเนี่ยผมว่า อันนี้ขออนุญาตไม่รู้แล้วกันแต่สร้อยม่วงกับสร้อยเขียวผมว่าเฉลี่ยเฉลี่ยจะอยู่บวกลบนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆเลยนะครับยังไงผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะจ๊ะเล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า